เฮ้ย นี่ไปกินนกหวีดมาหรือไงครับ ร้องเป็นแนวเดียวเหรอฮะ
ได้หลายแนวเลยค่ะ
ขออีกแนวหนึ่งแบบถนัดถนัดเลยครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากเฮ้ทำไมจากข้าเร็วเกินไป
เออ คุณตูมตามฮะ
ค่ะ
คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ครับเนี่ย
เป็นผู้หญิงเสียงเบสค่ะ
น่ากลัวมากเลย คุณลูกน้ำซีสี่ครับ
ค่ะ
ทำอะไรได้ครับ
เต้นค่ะ
เต้นได้
อ้าวผมก็เต้นได้ครับ
คุณนัทซีหนึ่งรูปหล่อมากเลยคุณเนี่ยเต้นได้ด้วย
ครับ แน่นอนอยู่แล้ว
และเต้นเป็นสองคนอย่างนี้ใครจะเต้นก่อนครับ
ผมเป็นสุภาพบุรุษผมขอเสียสละ
ผู้หญิงเต้นก่อน
เก๋าเต้นก่อน
อ่า เสียสละตรงไหนเนี่ยฮะดนตรีมา โอ้โห เฮ้ยจัดจัด จี้จี้จี้เฮ้ย นี่จะเอาจิ้งหรีดมากัดกันหรือไงฮะ ไปยืนเลยไปยืนที่คุณเลย แต่ก็น่ารักดีครับ create กันมาได้สวยงามมากครับผม โอ้ย คุณชาติฮะ
ครับ
คุณมายืนเสนอหน้าทำไมฮะ
ถ้าให้ทำอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าให้เต้นเหมือนเมื่อกี้นะ
เออสภาพอย่างนี้ผมคงไม่ให้คุณเต้นหรอกครับ
เดี๋ยวจะไปเหมือนพวกกายภาพบำบัดข้าว
เออคุณชาติขอถามอะไรอย่างนะฮะ
จ้ะ
ก่อนที่จะมาเป็นคนเนี่ยคุณเป็นอะไรมาก่อน
อ๋อเป็นลูกออสครับ ถามอะไรอย่างนั้นเล่า
อ๋อ ผมถามผิดผมถามผิดก่อนที่คุณจะมาประกวด The Comedian Thailand นะครับคุณทำอะไรมาก่อนฮะ
ทำจมูกครับ
ไม่ใช่ หมายถึงสัมมาอาชีพฮะหมายถึงอาชีพ
อ๋อเป็นลิเกครับ
เป็นลิเก
ครับ
ร้องได้นะฮะ
ร้องได้ครับ
ร้องสักนิดหนึ่ง
ขอ
โอเคครับผมเริ่ม
เอ็มทำให้เวลาแกน้อยจังแล้ว
เอามามาโชว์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 อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ได้ อ่ะโชว์สักหน่อยโชว์โชว์
ครับเชิญฟังให้เพราะ ขอส่งสำเนียงเสียงสนอ มันอาจจะเพราะไปหน่อย รูปร่างก็ดีไม่มีปมด้อยลีลาไม่ย่อยยิ้มยั่ว บอกให้ระวังใครยังไม่โหวต ขอให้ อย่างรถท่านรู้
จะหลับทำไม ไปยืนนู่น
เมื่อคืนฝันว่านอนไม่หลับตื่นขึ้นมาง่วงว่ะ
ทุก เห็นไม่ได้ฝันมันก็ง่วงอย่างนี้แหละทุกคนมีความสามารถกันทุกคนนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยร้องเพลงอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดคนละหนึ่งเพลงพร้อมท่าเต้นเอกลักษณ์ของศิลปินคนนั้นโอเคนะครับจะร้องเพลงอะไรฮะ
แน่นอกค่ะ
ของใคร
ใบหนาด
เขามีแต่ใบเตยอาสยามครับ
หนูใบหนาดอาสยองค่ะ
อ่าเชิญตรงนี้ฮะร้องด้วยพร้อมท่าเต้นเอกลักษณ์ของศิลปินคนนั้นครับ
มันแน่นอก ต้องยกออก ไม่แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
โอเคครับยืนแน่นอกตรงนี้ น่ารักมาก จะร้องเพลงอะไรครับคุณลุง
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อขอโทษค่ะเป็นผู้หญิง
ตกใจครับเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงในสเปคผมเลยนะครับ
ค่ะ
หน้าเหมือนลุงผมอะ <laughs> ลุงผมเขาเป็นแบบนี้ครับ จะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงวิ่งว่าวค่ะ
<laughs> รูปร่างหน้าวิ่งควายนะ
สนใจจะขี่หลังไปด้วยกันไหมคะ
โอ้ยขนาดอำแล้วยังน่ารักอีกเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงไงผู้หญิงผู้หญิง อ่า เชิญตรงนี้เลยครับร้องพร้อมเต้นด้วยครับ
ละเลตุมเปตาละเลตุมเปตาละเลตุมเปตาละเลตุมเปอ้า ใจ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 
โอเคครับ ยืนเละตรงนี้ฮะ พอรูปหล่อครับ อืมจะร้องเพลงอะไรครับ
กินตับครับ
กรีดคนหล่อละกรีด กินตับของใครครับ
ทงทงมกจก
อ่าเขามีแต่เท่งเถิดเทิงครับ
ผมว่าหน้าเขาเหมือนกันนะครับ
เหมือนกับตรงไหนเนี่ยฮะเอาเวอร์ชั่นพี่เท่งดีกว่าครับเชิญฮะร้องด้วยพร้อมเต้น
ไปเที่ยวกันไหม
ไม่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 
จะไปกันรีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
บาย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 
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
โอเคเยี่ยมมาก นักร้องเราได้ครบแล้วนะฮะสามคนนะฮะ ฮะ
เออ
อ๋อร้องเป็นด้วย
จะปล่อยให้บูดไงเล่า
ก็ไม่บอกเราจะร้อง จะจะร้องใช่ไหม
ร้องครับ
สภาพอย่างนี้นี่ชอบแนวไหนครับ
อารูปร่างอย่างผมสการแรกเก้ครับ
โอ้ยสกาเลเก้ประธานโทษครับคนที่ไหนเนี่ยคุณเนี่ย
คนพิจิตรครับ
พิจิตรนี่สกาเข้าถึงแล้วเหรอฮะ
อ๋อตอนแรกยังเข้าไม่ถึงแล้วครับพอดีน้ำท่วมไอเคคาบสกาเกยถึงหน้าบ้านเลยครับ
โห คิดได้นะเอาอย่างนี้ร้องพร้อมเต้น
จัดไป
อย่าช้าสิ
ไปเที่ยวกันไหมเฮ้ของเขานะ
ไวๆสิ ไปไปคนละเพลง สกาเลเก้นี่มันกินตับของเขา
เออ ไอ้นั่นก็ร้องดังให้ติดหู
เนี่ยเอาเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้
อยู่ตรงนี้ฮะ เต้นเป็นหนูเมายากันยุงเลย เอาฮะทุกคนฟังทางนี้ฮะ ไมค์ตัวนี้เป็นหลักไมค์จ่อที่ปากใครคนนั้นร้องพร้อมเต้นด้วยนะฮะดนตรีมา
ใจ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 
ตับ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 
ใจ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 
ออกต้องยกออกให้แบกเอาไว้นานไปด้วยใจ
ใจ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 
ตับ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 
ออกต้องยก
ใจใจใจ
ตับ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 
ใจใจใจ
เฮ้ย คุณชาติฮะ ทำไมคุณไม่ร้องฮะ
โอ้โห มาไม่เคาะประตูเลยพรวดพลาดเข้ามาก็ตกใจอะเต้
มีสติครับคุณฉัตรมีสติฟังด้วยสิฟังด้วยดนตรีมา
ใจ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 
ออกต้องยกออกให้แบก
ใจใจใจ
ตับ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 
เฮ้ย
ตับตับตับ
เฮ้ย
ตับตับ
เฮ้ย
ตับตับ
เฮ้ย
ตับตับตับ
เฮ้ย
ตับตับ
เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทำไมฮะ
ไปทางอื่นมั่งเต้
เขากำลังสนุกเลยล่ะคุณ
เหนื่อย ขอย้ายที่ครับ
ย้ายทำไม
อยู่ตรงนี้เหนื่อยครับ
จะย้ายไปที่ไหนฮะ
หัวแถวครับ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับคุณฉัตร ต้องไปยืนตรงนู้นครับไปยืนตรงนู้นเลย โอเคดนตรีมา
เฮ้ยนี้มันเพลงอะไร
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ คุณฉัตรครับ คุณย้ายจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนการร้องแล้วก็เปลี่ยนท่าเต้นให้เหมือนคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าด้วย
อ๋อ
อ่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอร้องเพลงอะไรนะ
ใจใจใจ
อ๋อโอเคครับ ใจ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 
อันนี้ของเขา ของลุงเขานี่
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นผู้หญิง
อ่าครับของเป็นผู้หญิงครับ
เดี๋ยวแล้วเพลงแกแกบอกฉันมาทำไมน่ะ
ฉันก็คิดว่าแกถามฉัน
วายไม่ใช่ ฉันหมายความว่าอีคนที่ยืนตรงเนี้ยเขาร้องเพลงอะไรไว้
เขาลองแน่นอก
แปรงฟันมั่งนะ
โอเคนะดนตรีมาครับ
มันแน่นอก ต้องยก
ใจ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 
ตับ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 
ใจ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 
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย นี่จะมาทำไมเนี่ยฮะ
นึกว่าพี่จะชอบอะค่ะ
กลับไปยืนที่เลยกลับไปยืนที่ พี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่ชอบ อย่ามาเล่นกับพี่อย่างนี้นะพี่ไม่ชอบนะ อย่าเล่นกับเขาอย่างนี้ดนตรีมาฮะ
ตับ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 
ใจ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 
ไอ้นี่มันเพลงอะไร
ตับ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 
ใจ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 
ตับตับตับ พี่ครับพี่ครับ
อะไรฮะ
ผมเบื่อกินตับแล้วครับ
เบื่อกินตับแล้วจะทำไมฮะ
ผมอยากกินม้ามแทนได้ไหม
ไม่ใช่คนละอย่างกันเพลง
ผมอยากไปยกอกตรงนั้นบ้างอ่ะ
ถ้าเกิดยกอกตรงนี้แล้วคุณจะทำไมฮะ
ผมก็จะจัดเต็ม
มาเลยมามาเลยมาเลยมาเยอะเลยโอเค
เอ๊ มาไงไรทิศ
เขาย้ายที่กันแล้ว
อ๋อย้ายที่อ้าวอ้าวอ้าวทำเต็มที่ทำเต็มที่
ผมมายกอกแทนคุณ คุณไปกินตับแทนผมตรงโน้นโน้น
อ๋อสลับที่กันว่างั้นเถอะ
เออ
เออแค่นั้นแหละ
นี่แกจะตกใจอะไรล่ะ
ยกอกยังไม่เคลียร์เลย กินตับโผล่มาอีกแก้วว่ะ
อีกแก้วด้วย
เอาละเอาละพร้อมกันนะครับพร้อมกันนะครับดนตรีมา
ใจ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 
โอ้ ต้องยกออกต้องยกออกยกออก
ใจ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 
ไอ้นี่มันเพลงอะไร
ใจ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 
อกต้องยก
ใจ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 
ไอ้นี่มันเพลงอะไร
ใจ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 
อกต้องยก
ใจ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 
ไอ้นี่มันเพลงอะไร
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
ของเขา
ใจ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 
ของเขา
มันแน่นอก ต้องยก
ของเขา
ตับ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 
ของเขา
ตับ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 
ของเขา
ตับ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 
ของเขา
อีเนี่ยมันของหนู
เออ ของหนูร้องว่าไงนะครับ
ตับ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 ค่ะ
อ๋อครับขอโทษครับผมผมผิดเองครับขออีกทีนึงฮะมา
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ไม่มี เนี่ยคือความสนุกสนานของทีมสองพี่สี่น้องครับ
โอ้
จ้า
หัวเราะ
ขอบคุณครับ
ปวดกรามไปหมดเลยอ่ะ
จริงๆนี่ทีมนี้เขาสุดตัวมากนี่มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยหอบแฮกๆกันเลยนะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
เหรอไม่เหนื่อยเหรองั้นเล่นอีกรอบหนึ่ง
โอ้ช็อตแรงว่ะ
โอ้ยสนุกมากขำมากเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหมเล่า
อืมอะไรแล้วแก
ก็ฟังคอมเมนต์จากกรรมการดีไหมแก
ฮะ เออเมื่อกี้ฉันฝากเขาซื้อของที่หน้าปากกอก็ยังไม่มาเลย